สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนี่คือรายการ Silver Cat
In here.
Gaming นะครับผมเกมที่ท่านกำลังชมนี่คือคือเกม BattleBlockTheater Part ที่สอง Act สาม Scene หนึ่งนะครับผม เอ้ย ทำไม part ที่เราไม่เจอทำไมคลิปที่เราไม่เจอตัวนี้แบบนี้วะ ทำไมวะอืมตัวตีหัวแม่งเลย อืมกูต่อยแม่งอืม ไปไปไปต่อต่อต่ออย่าเสียเวลาเลยดีกว่าเราเรารีบเล่น ทำไมวะโอ้ยเฮียมีเลเซอร์นู้นด้วย นั่น นี่อ่ะนี่อ่ะ เรียบร้อยเพชรแรกได้อย่างง่ายดายนะครับผมท่านผู้ชมได้โคตรง่าย
Don't get zapped. Most people poop themselves and die.
อุ้ย
In that order.
อุ้ยไม่ได้แดก เวลยังตามไปหนูเอ้ยเฮ้ยมีไม้มีไม้มีไม้จิ้มเออ ตั้งนะไม้จิ้มเอ้ย อ้าว
Well, you don't see that every day.
มันตายได้เหรอวะเออช่างมันไม่ได้ครับผมโทษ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 ไม่รู้ไม่รู้ มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะข้างล่างนั่นนะ นั่นนั่นนั่น โอ้รูป โอ้โห โอ้ โอ้ปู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  โอ้มัน โอ้ยโอ้ย บางนามันต้องมี แค่นี้เหรอ อะไรวะโอเคผ่าน ผ่านอะไรวะเขาเรียกว่าพิเศษเหรออะไรพิเศษเหรอหรือยังไง โอ้โหเน็ตแม่อะไรแม่เน็ตแม่ยังไม่มาเหมือนเดิมครับผม part ที่สองแล้วแม่ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมพระเจ้าจอร์จ
You spicy little...
แหมแหม เอาแค่เนี้ย อะไรวะโอเคไปที่ act หนึ่ง
I would love to tell you where they get the gems, but I'm not gonna.
ไปแล้ว scene แปด ถูกปะวะ อ่ะถูกปะวะ อ้าว act สาม scene สองกำเบย โอ้ย มามา แล้วหัวฉันหายไปไหนเนี่ย ฉันเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยว่าฉันหัวหาย เอ้า ไม้ขวางงานมันไม่มีอะไรมาเลย โถพระเจ้าจอด กูล้มเนี่ย เรียบร้อย อ้า ตาย โอ้ย พอไปแล้วเล่นบูมแมลงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์นี่นะนี่นะ โอเลยเยเอากระโดดไป มันมัน มันต้องตายอ่ะเออโอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้ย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  โอ้โหต้องใช้ความเร็วโอ้โห เฉียดตูดไปนิดนึงเมื่อกี้ เอ้าแล้วกู เอ้า เอ้า โอ้โหกูต้องเสี่ยงชีวิตอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้แดก โอ้โห เออเออ เรียบร้อย โอ้โห หมดยังวะอ๋อยังไม่หมดยังไม่หมด เฮียไม้สายฟ้ามันเยอะจังวะเนี่ย
Rock on, my little naked friend.
นี่กระโดดไปไม้นั่นแหละไอ้บ้าเอ้ย มันต้องมีอีก นั่นเนี่ยเห็นไรล่ะ
One more.
เมื่อกี้หยุดที่หนึ่งอ่ะมันนึกมันจะแปลงไงวะมันนึกมันนึก จะลงไปตรงนี้เหรอปั๊บ โอ้โอ้เกือบไปเกือบไป นั่นนั่น กูว่าแล้ว มันต้อง advance อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดแต่ไม่ได้แดกฮ่า บาย จบ เลยจบอีกหนึ่งซีนนะครับผมท่านผู้ชม สองสามสี่ห้าหกเรียบร้อยสแมกดาว โอ้ยไวจริงๆไว้เฮ้ย โอ้ แล้วขโมยจะไปไงวะนะ ไปนึงไปนึงรอให้มันไปก่อน เออ เอ้ามันต้องขอเลือกกัน ขอเลือก แบบนี้เหรอวะ กระโดดปั๊บปั๊บเรียบร้อยได้หนึ่งแล้วปั๊บปั๊บโดดอย่าง advance เอ้ย อะไรอะคืออะไรอะ มันตาย อือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฉียวไปนิดเดียวเดี๋ยวลงก่อนสิอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออตรงนี้ดันไป ดันลงไปอืม ไปอย่าไปขอไปไกลๆกัน โอ๊ย advance มากด่านนี้
It's not that I don't have faith in you. Wait, no, that's it.
นี่ เอา เอามาเอามา โอ้ยอุตส่าห์แบบไปๆแล้วนะ โอ้ยจมน้ำ โอ้ my god กำเฟลแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้ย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  เออ
Oh, you're so good. Give yourself a round of applause.
เออ
You found a gem.
แล้วมันต้องขาดอะไรไปอย่างหนึ่งแป๊บนึงไปก่อน มึงก็เอาจังเลยนะไอ้เหี้ยเอ้ย เอาเอาตาย มันตบเออนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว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  เฮ้ยตัวนี้มันก็ว่างนะ เดี๋ยวผมขอไปก่อน มาซึ่งมันมีสองจุดที่ผมยังไม่ไปตรงนี้หนึ่ง เอ้า อะไรวะเนี่ยมาจมน้ำโหลงไปใหม่ลงไปใหม่แหวะ มาดึงเรือมา เฮือโดดไม่ถึง ว้าย อ่าไอคนไม่มีหัวโลโล วันนี้อยู่กับผีหัวขาดแล้วผมท่านผู้ชมอยู่กับผีหัวขาด ดูดิ โอ้ยมันเลยมันสไลด์ อืมลงมากวัก เอามาเอามาอันนี้ดีอะดีดีอะดีดีอะ โดนสองรอบละ หลายรอบแล้วไม่ใช่สองรอบ
Brilliant collections.
เอ้า ทำไมฉันไปไม่ได้ เอาใหม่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 ขออีกทีนึง ไปลุย แล้วตรงนี้มีอะไรปะวะอ๋ออันนี้ทางมาโอเคก็กลับเหลือทางทางเนี้ย โอเคเรียบร้อยมาแล้วที่
Master of the floating air lord.
ปั๊บ ว้าไปกลับบ้านเออเออเออ ไปนั่งเรือกลับบ้านเร็ว ผ่านแล้วที โอ้เย่ ไอ้ด้วยความแอดด้วยความเทพปั๊บเอ้ย ว้าวเออช่างมาดีเหมือนกัน ผ่านแล้วโว้ย เออเออ เรียบร้อย ผ่านอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งซีนนะผม โอ้โอ้โอ้ยเวลาไม่ได้เออเวลาไม่ได้ก็ไม่แปลกหรอก โอเคผ่านอีกหนึ่งละ ด่าอะไรไว้ด่าอะไรวะ นี่เข้าไปเลยครับปากแมว เอ้ยเสียงแบบนี้มันหมายความว่าไง อะไรวะ ทำไมพวกมึงมาดู อ่ะเดินเรื่องไปแล้วกันนะ มันมาดูทำไม
Get the best time to win. Get the worst time to lose.
เอ้ย อะไรอะ ให้หาให้หาที่เราหาไอ้ให้หนีออกจากที่นี่เหรอ เอ้า โว้ยเอ้ยนี่ไปแดก อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้โห ยอดให้เวลาหนึ่งนาทีออกจากด่านนี้ กูวิ่งสับตีเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยเลือดไหลพรุดพลาดพรุดพลาด แอนแอดวานแอดวานโอ้ยโอ้ยเกือบโอ้โหเกือบไปแล้ว เอ้ยมันเรา จะลงไปไงวะ นั่นนั่นนั่นตาย
Was different.
นี่แน่ๆ โอ้ย เรียบร้อย จะผ่านโบเนี่ย
You're not taking these gems for granted, are you?
เออ เอ้า โอ้โหดูว่าจะมีพื้น โอ้ยโอ้โหพลาดไปอันหนึ่งโอ้โห โอ้ไม่เป็นไรช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหอะไรของกูอีกวะเนี่ย ผีนี่อะไรวะเนี่ย เอ้าเหยียบไม่ได้เหรอ เราไม่บอกแหมเอ้า ไม้เสียบดัก อ้อเออตรงนี้ แล้วมันจะลงไปยังไงวะแป๊บนึง อ๋อนี่แน่ๆ โอ้โห advance advance ระดับความ advance ที่สูง เอ้า ตายแล้วเอาไหมเอาไหม เออเออ วานวิ่งอย่างวิ่งอย่างเทพวิ่งอย่างโอ้ยโอ้ยตายตาย
And call it Gem Mountain, and then go sledding down Gem Mountain on our toboggan, and then
โอ้ยตายเอ้า
and and get some cocoa.
เอามาเอามาเอามากระโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปเออผ่านแล้ว พอแล้วต่อเลยสัตว์ เออ
Where's that last one?
ให้ให้กูไปยังไงอุ้ยอุ้ยเฮียนต่อยเอาเหรอเอาเหรอเรียบร้อย เออ เอ้า โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นอีก เอ้า ยาวยาวยาวเออมันด้วยเพลงมันเออได้ได้ลม อู้เฉียด แหวนวิ่งอย่างโอ้ยตายตายตาย เอ้าตายเออไม่ทันแล้วแหละคุณ สวยแล้วสวยแล้ว อ่า กุญแจ ข้าคือกุญแจ เฮ้
Shall we see who comes out on top?
ผ่านแล้วโว้ย โอ้เย่ เอ้ยเออเออผ่านแล้วโอ้โหดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้โอ้โหดอกไม้เต็มไปหมด ฟาร์ม เย้ผ่านเว้ย ไม่ได้แดกหรอก เสียงนครนะผมต้องใช้เสียงนครไม่ได้แดกหรอก
You sure know how to make the best of a confusing and hopeless situation, but boy, this place is quite the enigma, wouldn't you say?
อะไรนะ มัน คือ อีหยัง โดนจับ ไป
I would. And you know, a little warning would have been nice, you know, before they threw us headfirst into this gladiatorial prison place with its perilous medley of twisted
จะไป ไหน จับคุก ดูภาพดูภาพดู ภาพ เอาต่อยกูต่อย พ่อ ต่อยพ่อไง
productions that shred the silky fabric which weaves together the fragile blanket of sanity that keeps us sane.
สวนดิสวนดิไอ้ กลม ไอ้กลมสวนดิ กลม
But you know, whatever.
กลมสวน
Either way, it's safe to say we're in quite a pickle jar here.
สวน ยังไงวะมันโดนล่ามโซ่อยู่เอากระทืบกูกระทืบกูเดี๋ยวเดี๋ยวรู้
We gotta rescue our friends and get back to Mister Boat.
เลย
I mean, they do the same for you, but adventuring just wouldn't be the same without, I don't know, this guy.
เดี๋ยว รู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
Best chef in all the land.
เอ้ยเชฟ
Food so stupid delicious, one taste would blow your face
อาหาร เชี่ยเนี่ยขี้
of your like bang, splat! And who could forget this quirky fellow?
อื ม
You know, he owns a bat farm back home.
โอเค กด skip ไปแล้วผมขออนุญาตกด skip แป๊บนึง เย่ channel chapter สอง เรียบร้อย แป๊บนึงตรงนี้ มันไม่มีอะไรเลยเหรอวะ พวก gift shop อันนี้ไง gift shop ตับปับปับปับ ปับปับปับ มันซื้อของยังไงวะคุณ กดแม่งทุกตัว spacebar เนี่ย shift เนี่ย มันไปเล่นยังไงวะ มันกดยังไง ไอ้วันนล็อก โอ้ไปเหอะ วิ่งไปเลยดีกว่า ตรงนี้ อยากซื้อวูดอะมันซื้อยังไงเหรอ ต้องการปืนอะ เออ โอ้ช่างมันนะไปเดือไปไป โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมเจอกันเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ